เศรษฐกิจไทยร่วงลงเหว รายได้หด ธุรกิจปิดตัว คนไม่กล้ากู้หนี้ ถึงขั้นนี้เรียกเศรษฐกิจถดถอยหรือยัง มามา เดี๋ยวเพื่อนเล่าการเงินจะเล่าให้ฟัง หลายคนกำลังรู้สึกว่าเงินหายากขึ้น ใช้เงินต้องคิดเยอะขึ้น ของกินของใช้แพงขึ้น แต่รายได้ยังเท่าเดิม หลายบ้านต้องตัดของฟุ่มเฟือย ร้านอาหารร้านค้าหลายแห่งเริ่มปิดตัว แม้คนยังเดินห้างแต่ไม่ค่อยซื้อ รถก็ถูกเทขายมากขึ้นเพราะคนผ่อนไม่ไหว แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ 1. ตอนนี้ไทยอยู่ในช่วงโตช้า เงินเฟ้อก็ติดลบครั้งแรกในปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ธุรกิจส่วนใหญ่เริ่มลดต้นทุน และถ้าติดลบไปอีกก็ทำให้ธุรกิจต้องเลิกจ้างพนักงานจำนวนมาก 2. ดอกเบี้ยยังคงสูง คนเลยเลือกที่จะออมมากกว่าจับจ่าย มาตรการแก้ไขของรัฐบาลก็ไม่ชัดเจน คนจึงไม่กล้าทำอะไรมาก แม้ทางเทคนิคยังไม่ถือว่าเป็นเศรษฐกิจถดถอย แต่มันก็เริ่มถดถอยในชีวิตจริง อย่างที่หลายคนเห็น คำแนะนำในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้คือ ต้องจัดลำดับความสำคัญการใช้เงินดีๆ ลดหนี้ดอกเบี้ยสูง หารายได้เสริม และเลี่ยงการใช้เงินก้อนใหญ่โดยไม่มีแผน เพราะตอนนี้เป้าหมายไม่ใช่รวยเร็ว แต่คือรอดให้ได้ จนกว่าเศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นครับ